สวัสดีจ้า พบกันเช่นเคยนะคะ มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันแซ่บๆจ้าพี่น้องเลล่า hello everyone เลล่าตายกาเสกฟ้านะเสกฟ้านะกินข้าวจ้ากินข้าว กินข้าวกับแกง แกงหน่อไม้กับปลากระป๋อง แกงหน่อไม้กับปลากระป๋อง แกงแซ่บๆ แกงแบบบ้านนอกบ้านนอกเด้อจ้ะ นี่จ้ะแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แซ่บๆ หน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากระป๋อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง พริกขี้หนู กระชาย ใบมังลัก อ่า น้ำมะขามเปียก แล้วก็มีปลากระป๋อง แล้วก็ใส่หน่อไม้ หน่อไม้ดอง ใส่ผักอีตู่เข้าไปแซ่บจังซีจังซี อร่อยมากเลยแซ่บสุดๆนะคะ อร่อยมากเท่าที่เคยกินมานะคะ อร่อยมากเลย สูตรนี้ใช้ได้นะคะ อร่อยมากแซ่บแซ่บแกงแบบบ้านนอกบ้านนอกมันก็อร่อยอร่อยพี่น้องเอ้ยเซ็กฟานนะอร่อยแซ่บอร่อยมาก เปรี้ยวๆหน่อยๆแซ่บอีหลีเด้อล่ะ ถ้ามันอร่อยก็จะบอกว่าอร่อยแล้วนะ Very yummy. Sour bamboo soup with the fish, sardine fish. Today I'm gonna have Isan food. Very yummy. 今日食東北菜，食อีสาน菜。罐頭魚筍、酸筍、湯，好味啊！แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยไม่ได้กินแบบนี้อร่อยแบบนี้มานานแล้ว ไม่ค่อยได้ทำกิน วันนี้ไปร้านไทยมาก็ไปได้ของมาก็มาแกงเนี่ย อืมแซ่บหลาย好好味。好耐都未食咁好味啲嘢啦。啱自己胃口。香港個朋友就唔識食㗎啦，東北菜比較難食啊，唔係清淡㗎。香港人比較食清淡啲嘢。อาหารฮ่องกงก็มีแต่จืดๆ กินแล้วมันบ่มีแฮง我食嗰啲香港菜咧，我食咗我我我冇我我冇氣力啊！佢冇乜味道啊，佢清淡得滯啊！食咗之後咧冇乜氣力啊！食落去咧好唔精神。 <laughs> 香港菜食落去冇唔精神啊！食泰國菜比較精神啲啊，食落去啊有氣有力有精神，刺激㗎嘛味道， <laughs> 好開胃㗎。特別食多啲飯㗎啦，煮一乜飯都食晒，開胃。泰國菜咧比較開胃。อาหารไทยอ่ะอร่อย อาหารอีสานอ่ะ กินแล้วมันมีแฮงมีเรี่ยวมีแรง กินแบบรสจัดๆอะมันมีเรี่ยวมีแรง กินแล้วมีแรงมีกำลัง กินข้าวได้เยอะ กินก็กินให้มันอร่อย กินไม่อร่อยแล้วมันเบื่อหน่ายก็สำหรับชีวิตนะ อืม กินอะไรไม่อร่อย สังกะตาย ไม่มีชีวิตชีวาพี่น้อง มีชีวิตอยู่ต่อไปน่ะ ต้องกินให้มันอร่อย。如果你想生存落去啊，食啲嘢啊，食好味啲啊，食得好味啲，清淡得滯又唔好食，又食咗去又唔精神啊嘛，係嘛？好悶啊！โอ้ยอร่อย อร่อยมาก 好味。อืม อร่อย ปลากระป๋อง 罐頭魚可以整湯啊！香港人唔識食， <laughs> 香港人啊咪唔識食啊罐頭魚啊！罐頭魚好有益㗎。好多歐米伽罐頭魚啊！就算佢醃過啊，佢啊整咗茄汁乜嘢落去咧，就算佢係罐頭魚，佢都係有益嘅，嗯。要嚟整湯啊，要嚟整好多樣噶，好多餸噶，整辣椒醬又得，香港人唔識食。罐頭魚啊，買返嚟開咗佢，我整個方法好好食俾大家。開咗個罐頭魚放喺碟度，加啲洋蔥或者乾蔥落去，洋蔥或者乾蔥絲落去，放落去，落幾粒辣椒仔落去，嗯，食唔得辣咧就落少啲，食得辣咧就落兩三粒啦，唔食得辣就落一粒就夠啦。放少少誒啲咁多魚露落去，擠啲檸檬落去，少少檸檬，哇！送飯一流啊，大家，嗯，食好多飯嘅。要嚟整湯又得，我成日都買嘢返嚟整啊湯米線，或者整呢個咖喱，嗯，整辣椒醬，嗯，好好食啊，好味，好開胃。我老公咧，第一次啊食罐頭罐頭魚咧，第一次佢未食過㗎啊，咁大個仔都未食過啊！我整咗罐頭魚俾佢食咧，切得洋蔥絲落去，辣椒仔落去，少少啲咁多魚露，擠多啲檸檬落去，酸酸地，嗯，送飯啊，好好食啊，未食過，佢話原來咁好食啊，原來 <laughs> 原來罐頭魚咁好食啊，原來未食過啊，我老公。原來罐頭魚啊可以整得咁好食啊！原來，梗係啦， <laughs> 係托係泰國人先識食啊嘛。我老公啊，娶咗我之後咧，好多餸食嘅啊，中西泰國菜乜嘢都有嘅，屋企好多種菜食嘅啊。中西泰國菜乜嘢菜都有嘅啊，想食韓國菜乜嘢都有，日本菜又有。啊，我好鍾意煮餸啊，เป็นคนชอบทำกับข้าวที่บ้านไม่อด ไม่อดไม่อยากของกิน อาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหารอีสานอาหารไทย อาหารฝรั่งอาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี อาหารจีน โอ้ยได้กินสารพัดนะ สามีฉันที่บ้าน ลูกเต้าฉันก็ได้กิน เออ ไม่อดไม่อยากของกินนะน่ะ จะทำอาหารอะไรก็ได้กินหมด เออ ไม่เบื่อ กินกับข้าวไม่เบื่อ กับข้าวไม่ค่อยซ้ำนานๆทีจะไปซ้ำทีนะ นานๆ เออ นานๆถึงจะซ้ำสักทีหนึ่ง 哇，好食啊！呢餐อร่อยอิ่มแล้วเปล่าอ่ะเสร็จแล้วเปล่าอ่ะ โอเคจ้าขอบคุณมากๆที่ทุกกำลังใจ ขอบคุณมากๆทุกแรงกำลังใจที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนเด้อจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยขอให้เป็นมหาเศรษฐี คิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนา ชีวิตขอให้มีแต่ความราบรื่นขอให้มีแต่ความสุขจ้า โอเค คลิปหน้าเจอกันจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย